วันนี้ทางร้านมีชุดโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือชุดเย็นฉ่ำสองคูณหนึ่งชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุดเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยตู้ประกอบสำเร็จ sub สิบสอง นิ้วของแบรนด์แท้งขาตั้งตู้ลำโพงก็จะเป็นแบรนด์แท้งเหมือนกันจะเป็นตัว ที ห้าศูนย์สอง ส่วนเสียงกลางนะคะ ก็จะเป็นของ K-Power จะเป็นตัว บี บี แปด ดี นะคะ ขนาด แปด นิ้ว และ Power Mixer จะเป็นตัว Pro Plus พี เอ็ม เอ็กซ์ สี่สองสอง เอ็กซ์ นะคะ ในส่วนการต่อใช้งานก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเสียบสายจากตู้ลำโพงตัวที่หนึ่งนะคะ เข้าที่ Power Mixer และลิงก์จากเสียงกลางใบแรกนะคะ เข้าไปที่ใบที่สอง นี่ จากนั้นก็จะเสียบสายจากตู้เบสนะคะ เข้าที่ Power Mixer อีกทีนึง แบบนี้เลย และสุดท้ายนะคะ ก็เสียบสาย power ของตัว mixer เพื่อให้พร้อมในการใช้งานนะคะ เปิดสวิตช์ จากนั้นก็เสียบสาย jack phone นะคะ จากโทรศัพท์เข้าที่ช่องไมค์ของมิกเซอร์ เพียงแค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ นี่แล้วก็จะมาเปิดเพลงจาก YouTube ให้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สดเตรียมเหอไปเอานะจ๊ะพี่จ๋า บ่ต้องปากก็ได้รีมากก็ได้ เอ๊ะเอ๊ะ พิเศษตามคำขอในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์
สำหรับชุดโปรโมชั่นนี้นะคะ พิเศษสุดๆเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อเลยช้าหมดอดนะคะ